สวัสดีค่ะ พบกับรายการรัตนาพาถาม สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวจันจิราชุมผาง อยู่ชั้นม .สี่ ทับสี่เลขที่ สิบสี่ รับบทเป็นคนตัดต่อค่ะ
สวัสดีค่ะฉันนางสาวญาตา เทศมี ชั้นม .สี่ ทับสี่เลขที่ สิบแปด รับบทเป็นคนเซตเสียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรภา สังคะสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่เลขที่ สิบห้า เป็นรับบทเป็นพิธีกรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพย์ หอมกมล ชั้นม .สี่ ทับสี่เลขที่ ยี่สิบห้า รับบทเป็นพิธีกร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตาศรีคงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่เลขที่ ยี่สิบสี่ รับบทเป็นตากล้อง
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เฟื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ปล่อยให้เพื่อนครับ
เอ่อเราก็จะถามถ้าเกิดว่าคนคนนั้นคนที่เราชอบอ่ะเขาชอบเราก็คือเขาก็เป็นของเราค่ะ เพื่อนก็ไม่มีสิทธิ์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาชอบเพื่อนเราก็จะยอมถอยให้ค่ะ
ปล่อยให้เพื่อนเขาชอบไปเลยค่ะ
อาจสิถอยให้หมู่และก็อาจสิตัดใจจากคนแอบชอบให้เพื่อนสมหวังให้ก็ได้จ้ะ
ถอดใจครับ
ก็ไม่คุยกับเพื่อนคนนั้น ก็ไม่เล่นกับเพื่อนคนนั้นเลยครับ
ไม่สนใจครับ
เลิกครับ ก็จะเลิกกับแฟนค่ะ แล้วก็เลิกคบเพื่อนเลยค่ะ
ลองคุยกันดูก่อนครับ
ก็ มีโอกาสที่จะ ได้ชอบกับ แล้วได้ แล้วได้มีโอกาสได้คบกันเป็นแฟนครับ
ก็เราจะพยายามออกแบบตีตัวออกห่างจากเพื่อน พยายามจะไม่ทำนิสัยแบบยังไงอะแบบไม่ใช่ไม่ให้เขามาชอบเรา อ่า เพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกนาน เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเนาะ
ถ้ากรณีนี้ก็ พยายาม ไม่เชิงตีตัวออกห่างก็ ทำเป็นไม่สนใจเขา
ถ้าไม่ชอบกลับก็ปฏิเสธค่ะ
ถ้าถ้าถ้าหน้าตาดีก็ชอบค่ะ